กราบสวัสดีค่ะ สมาชิกที่เข้ามานะ สวัสดีสมาชิก เด้อ จีน นิเคอิแหละเช้าไปแล้ว จีนเช้า สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดถูกใจให้ก่อนนะ เดี๋ยวจะให้เลขนะคะ จะให้เลขแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน สวัสดีสมาชิกที่เข้ามาดูนะ เดี๋ยวถ้าใครรอได้ก็รอก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้เลขนะคะ เลข เพราะว่ากำลังลงของเมื่อเช้าอยู่นะคะ กดถูกใจไว้ก่อนเลย วันนี้จะมารับสมาชิกเข้าห้อง วี ไอ พี นะ ถ้าใครสนใจนะคะ กดลิงก์นะคะ ไอ ดี ไว้เลยนะคะ สั่งซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นนะคะ ก็ได้เข้าแล้วนะคะ สั่งซื้อไว้เลยนะ อาจีนเช้าได้หนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตลงแป๊บหนึ่งนะ ใครที่ติดตามฮานอยอ่ะ ใครที่ติดตามฮานอยนะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ห้าสามศูนย์ ศูนย์ห้า หังเช้า วี ไอ พี ห้าสามศูนย์ มาเลยนะ ถ้าใครเล่นฮะไอไอนอยไออะไรวะ มันน่าจะไปออกไปแล้วนะลาวทีวี นั่นก็นอยไอดีนะคะ นอยไอดี นอยไอดีนะ อันนี้เฉพาะคนที่ชอบเล่นนอยไอดีนะคะ ลูก เอฟ ซี นะคะ นอยไอดี นอยไอดี นะคะ แล้วก็มานอยสตาร์ นอยสตาร์ เดี๋ยวจะลงหุ้นรอบบ่าย ต่อจากตัวนี้นะคะ ถ้าใครรอได้ก็รอก่อนเลยนะคะ ถ้าเรายังรอไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาดูวิดีโอย้อนหลังนะคะ เดี๋ยวจะบันทึกไว้ก่อนนะ บันทึก กดบันทึก